ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีเส้นทางของ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภ การเปลี่ยนแปลง การที่ท่านจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง มีบรรยากาศใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต มีชื่อเสียง มีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ได้รับข่าวดี มีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่ง ให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เกิดวันไหนเด่นมาก เกิดวันไหนที่ควรระวัง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางชีวิต โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้บรรยากาศทั่วๆไป แนวทางการดำเนินชีวิต การงานมีโอกาสที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยสำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้คือเรื่องของบรรยากาศ โอกาสแนวทางการดำเนินชีวิตที่จะมีสิ่งที่ดี มีแนวโน้มที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ จะติดต่อการงานจะเริ่มต้นทำสิ่งใดก็จะมีความรู้สึกที่ดี ประสานงานเจรจาตกลงพบปะกับผู้คนสร้างอาชีพได้ดีนะครับ วันนี้บรรยากาศสดใสทำให้ด้านอื่นๆ เหตุการณ์อื่นๆก็จะดีตามไปด้วยครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับ เป็นเลเวอร์ประเด็นของความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะครับ บรรยากาศดีความรักมาแรงเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือไม่ก็อาจจะมีการทุ่มเททำอะไรเพื่อความรักมากเป็นพิเศษในวันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหก หกเหรียญนะครับ เรื่องของการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินด้วย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เรื่องของการเงิน และที่มากไปกว่านั้นคือการที่ชาววันอาทิตย์จะได้เป็น สะพานของการเงิน ได้มาจัดสรรแบ่งปันช่วยเหลือสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของการที่เงินเข้ามาเงินออกไปมีสภาพการเงินที่คล่องเงินไหลลื่นนะครับวันนี้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส แนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับ วันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินรายได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากการงานดีการติดต่อการสื่อสารเจรจามีความสำเร็จการเงินดีและก็ความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารการที่จะพบปะกับผู้คนมีบรรยากาศที่ดีเริ่มต้นด้วยดีเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะทำให้เหตุการณ์เรื่องอื่นๆบรรยากาศด้านอื่นตีตามไปด้วยการงานดีติดต่อสื่อสารเจรจาตกลงเรื่องของการงานประสบผลสำเร็จการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับนอกจากนี้ยังเป็นสะพานของการเงินสะพานของการกุศลได้ดีด้วยมีเงินเข้าเงินออกตลอดเวลานะครับเงินสะพัดวันนี้ความรักเริ่มดีขึ้นหรือไม่ก็อาจจะได้ทำเพื่อความรักมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้เรื่องของโชคลาภโอกาสดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนไม่น้อยสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น จะผ่านปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นสดใสมีเงินมีความรักมีการงานมีความมั่นคง แล้วก็มีแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์จะมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World นะครับ The World คือโอกาสบรรยากาศที่ดีนะครับ เริ่มต้นได้ดีวันนี้หรือไม่ท่านที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จะมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาผ่านพ้นสถานการณ์ไม่ดีแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆนะครับการงานดีขึ้นมากมายนะครับการติดต่องานการที่จะทำเจรจาตกลงใดๆก็ตามจะประสบความสำเร็จ การเงินดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินและก็มีความรักสดใสด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสิบเหรียญ วันนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วยนะครับคนที่รอคอยเงินจะสมหวังเงินจะมาพร้อมกับการวางแผนการจัดการบริหารการลงทุนคือมีมีระบบระบบที่จัดการอย่างไรเกี่ยวกับการเงินที่เข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับเส้นทางของการงานก็จะมาพร้อมกับการเงินนะครับมีการจัดการมีการลงทุนมีการบริหารอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ต่อไปด้วยแล้วก็เรื่องของความรักวันนี้มีความอบอุ่นมีความเข้าใจนะครับครอบครัวก็จะมีลูกหลานบริวารมีทายาทมีสายสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์เป็นเจ็ดถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศของความคิดบางคนก็จะมีจินตนาการมีพลังความคิดหรือไม่ก็อาจจะสับสนอยู่กับความคิดบางเรื่องก็เป็นไปได้นะครับคือวันนี้ความคิดเยอะคนที่เข้าใจคนที่สามารถจัดการบริหารความคิดได้ก็จะสามารถนำมาสร้างเป็นงานเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆได้แต่ว่าบางคนก็อาจจะตกอยู่ในภวังค์ความคิดค่อนข้างจะมากนานเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันจันทร์นะครับเป็น สิบไม้เท้านะครับวันนี้การงานเด่นโชคลาภมาพร้อมกับการงานที่ดีขึ้นนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานบางคนได้งานสำคัญสำคัญงานที่มันยกระดับพัฒนาตัวเองให้มีความมั่นคงต่อไปมาพร้อมกับรายได้ที่มีความมั่นคงขึ้นมาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ดีให้มาดีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตนะครับวันนี้การงานจะโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เพราะว่าเป็นที่มาของโอกาสใหม่ๆอีกหลายด้านนะครับการเจรจาการตกลงการทำงานร่วมกันหรือไม่ก็จะได้รับบริหารงานที่สำคัญสำคัญมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับวันนี้การเงินดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วยมาพร้อมกับการจัดการการบริหารการลงทุนที่มันเป็นระเบียบนะครับคือได้มาแล้วก็มีการจัดการที่อย่างไรให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับวันนี้ความรักดีเยี่ยมนะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวอบอุ่นลูกหลานบริวารสายใยของความรักสายใยครอบครัวมาพร้อมมาครบนะครับวันนี้แต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางคนคิดเยอะคิดมากในเหตุการณ์บางอย่างนะครับก็ลองเอามาดูนะครับว่าอะไรที่มันเป็นแค่ความคิดเป็นแค่ความใฝ่ฝันถ้าเราเปลี่ยนแปลงลงมือทำมีจัดการบริหารที่ดีเกี่ยวกับความคิดโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ดีวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการงานมาพร้อมกับการเงินที่เปลี่ยนแปลงและมีความมั่นคงขึ้นครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ความรักเริ่มต้นได้ดีนะครับมีการเงินที่มีการจัดการบริหารแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาความหวาดกลัวความวิตกกังวลในบางเรื่องบางอย่างหรือไม่ก็จะมีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่เป็นปัญหากันก่อนนะครับคือห้าไม้เท้า เรื่องของการติดต่อการเจรจาการทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะครับวันนี้พี่น้องชาววันอังคารต้องระวังนะครับ เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะมีปัญหาและก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการทำงานนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองถ้วยนะครับอ่ะถ้าหากว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของความรู้สึกอารมณ์นะครับรักษาอารมณ์และก็มีเหตุมีผลใจเย็นๆเป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่ดีอีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าการติดต่องานนะครับมันขึ้นอยู่กับอารมณ์จิตใจด้วยนะครับก็ฝากเป็นแนวทางบรรยากาศเรื่องของความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มต้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันสานต่อความผูกพันให้ดีพัฒนาต่อไปได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือเรื่องของอารมณ์นะครับวันนี้นะครับอาจจะเหมือนกับว่ากำลังเจอปัญหาเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าหมดกำลังใจนะครับท้อถอยหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของความที่ไม่แน่ใจกับบรรยากาศที่ตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องชาววันอังคารต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเข้าใจเพื่อที่จะผ่านพ้นความรู้สึกแบบนี้ไปให้ได้นะครับบางคนก็จะสร้างบรรยากาศใหม่ๆพัฒนาทางด้านจิตใจตัวเองขอความรู้ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ได้รับผลดีแล้วก็จะมีโอกาส แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนขึ้นมองเห็นโอกาสใหม่ๆตามมานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้โอกาสทางด้านการเงินยังดีนะครับมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าพี่น้องชาววันอังคารต้องบริหารจัดการด้วยความรอบคอบนะครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับและเงินก็จะต่อเงินมีโอกาสที่จะพัฒนาได้มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินได้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะรู้สึกว่าท้อถอยหมดกำลังใจในเหตุการณ์ในสถานการณ์บางอย่างนะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับยังมีทางออกการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่สร้างบรรยากาศที่ดีๆสร้างแรงจูงใจพัฒนาตัวเองได้นะครับวันนี้ความเข้าใจที่ดีจะเป็น จุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างรวมทั้งเรื่องของการติดต่องานการเจรจาด้วยความรักด้วยนะครับพัฒนาต่อไปให้เกิดความมั่นคงได้ตรงกันข้ามถ้าเผื่อว่าใจร้อนก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งการกระทบกระทั่งความไม่เข้าใจกันได้นะครับวันนี้โอกาสดีในเรื่องของการเงินจะมีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยบริหารจัดการซึ่งจะเรียกว่าเป็นเรื่องของโชคลาภก็ไม่ผิดนะครับบรรยากาศการเงินดีขึ้นครับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เรื่องของโอกาสการงานดีขยายงานสร้างบรรยากาศใหม่ๆได้ดีขึ้นรวมทั้งโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าเรื่องของการติดต่อการสื่อสารต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับปัญหาสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเดทสุขภาพมาก่อนนะครับวันนี้พี่น้องชาววันพุธครับดูแลสุขภาพอาจจะไม่เรื่องจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการทำงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกที่จะปรับรับการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็พี่น้องชาววันพุธวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองไม้เท้าวันนี้เรื่องของการติดต่อการสื่อสารการทำงานผ่านสื่อออนไลน์รวดเร็วขึ้นตัดสินใจได้มีข้อตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นมีผลประโยชน์เกิดขึ้นได้นะครับคือส่วนที่ดีก็ดีนะครับตรงกันข้ามอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ถ้าเผื่อว่าทำด้วยความใจร้อนไม่ระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นแปดไม้เท้าวันนี้การขยายงานดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแล้วนะครับคือมีงานอย่างหนึ่งทำท่านสามารถที่จะเปิดพื้นที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้นะครับหรือไม่งานที่เกี่ยวเนื่องด้วยอสังหาริมทรัพย์ภาคเกษตรยังมีจุดเด่นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงตรงจุดนี้ให้เด่นขึ้นดีขึ้นนะครับบางคนก็จะมีเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยบ้านเรือนสร้างบ้านปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้นสวยงามขึ้นหรือว่ามีคุณค่ามากขึ้นหรือไม่บางคนก็มีดีไปกว่านั้นคือโอกาสได้บ้านได้ที่ดินก็เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ ดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับ เรื่องที่รอคอยนะครับเป็นการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับอาจจะยังมีปัญหานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับคือได้ไม่ตรงปกไม่ตรงกับที่ต้องการไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังนะครับเกิดความไม่พอใจได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะมองเห็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือไม่หรือจะมองเห็นจุดที่มันไม่ดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการที่จะพัฒนาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินหรือไม่ก็ขยายงานสร้างงานได้เติบโตต่อไปได้การติดต่อการสื่อสารผ่านออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงรวดเร็วขึ้นสร้างงานได้มีข้อตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆได้รวดเร็วขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับผิดพลาดประมาทอาจจะเกิดความเสียหายได้เรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพอาจจะมีปัญหาได้นะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการที่รอคอยเกี่ยวกับความรักยังไม่ลงตัวยังไม่สมหวังยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ชีวิตดีมากเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นตลอดนะครับรวมทั้งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้โชคลาภก้อนโตๆได้นะครับวันนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น เก้า ถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือบรรยากาศที่ต้องมีมีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับไม่ว่าเป็นการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะเป็นกลุ่มก้อนนะครับก็จะมีทั้งความสุขความพอใจความสนุกสนานงานรื่นเริงงานเลี้ยงกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเหล่านี้นะครับก็จะมีงานเหล่านี้เข้ามาซึ่งก็จะมีทั้งผลที่ดีดีคือได้งานได้ความสำเร็จการติดต่อการเจรจาตกลงกันได้แต่ว่าสิ่งที่อาจจะมีผลข้างเคียงนะครับเรื่องของใครบางคนอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมาในท่ามกลางคนเยอะๆคือปัญหาความ เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพด้วยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับเป็นบรรยากาศที่ลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับเรา มีส่วนที่จะต้องดูแลคนเหล่านั้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีพนักงานลูกน้องลูกหลานดูแลให้คำแนะนำแนวทางสร้างสรรค์อาชีพต่างๆนะครับเป็นหนึ่งบทบาท ของชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภนะครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ดีเยี่ยมมีชื่อเสียงมีความสำเร็จการงานโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษรับงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับร่ำรวยได้วันนี้รับเงินก้อนโตรับทรัพย์จำนวนมากพลิกชีวิตได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแบบไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น Justice นะครับเป็นโอกาสโอกาสใหม่ๆในการที่จะทำงานสร้างงานทำสัญญามีข้อตกลงมีการซื้องานหรือจัดการต่างๆเหล่านี้นะครับการซื้อการขายการสร้างงานใหม่มีงานใหม่เข้ามาหรือไม่ก็จะมีการแก้ไขปัญหาที่ไม่ดีปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ได้รับความสำเร็จมีความยุติธรรมเกิดขึ้นเหมาะสมถูกต้องนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่ทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะมีงานบันเทิง งานสังสรรค์งานเลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประสบผลสำเร็จกินดื่มสนุกสนานมีความสุขกันเต็มที่แต่ว่าก็ต้องระวังผลข้างเคียงนะครับการติดต่องานก็อาจจะมีบ้างที่ต้องรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่สุขภาพก็ต้องดูแลนะครับวันนี้กิจกรรมที่ดีคือลูกน้องลูกหลานบริวารจะมีส่วนร่วมสร้างสรรค์สร้างงานสร้างอาชีพเป็นหนึ่งบทบาทหน้าที่ที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีต้องแนะนำให้คำแนะนำให้แนวทางให้การศึกษาเรียนรู้แก่คนที่เรารับผิดชอบและก็จะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นวันนี้นะครับมีโชคลาภก้อนโตรับทรัพย์จำนวนมากนะครับและก็มีโอกาสที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้รวมทั้งมีการเริ่มต้นทำสัญญามีข้อตกลงมีการเจรจามีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ วันนี้มีส่วนที่ดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานการเงินดีขึ้นมีพรพิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้ได้รับโอกาสนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชีวิตวันนี้อยู่ท่ามกลางปัญหานะครับคือต้องเยือกเย็นสุขุมค่อยๆแก้แล้วท่านก็จะได้รับผลสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีอย่างไรบ้างเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็น Judgment นะครับ Judgment คือเรื่องของข่าวข่าวดีมาถึงนะครับวันนี้ข่าวเกี่ยวกับการงานสำหรับท่านที่รองานนะครับท่านจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เริ่มต้นงานใหม่ทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงการงานเปลี่ยนแปลงการงานได้รับงานได้นี่คือการที่จะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับหรือไม่ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับเรื่องการเงินวันนี้ก็จะมีข่าวการเงินเข้ามาด้วยนะครับสำหรับท่านที่รอเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วยนะครับรับพอใจมีความสุขในการที่จะได้รับเงินรับทองนะครับแล้วก็เรื่องความรักวันนี้จะสมหวังสำหรับท่านที่รอคอยความรักนะครับบางทีก็จะพบเจอคนรักที่ถูกใจที่ใช่ที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับนี่เป็นเรื่องของคำว่าวาสนาปุพเพสันนิวาสหรือไม่ก็พรหมลิขิตนะครับนี่คือบรรยากาศที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญกุศลด้วยนะครับหรือไม่ผลบุญผลกรรมทำแต่งมาให้ได้รับโอกาสนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีปัญหาที่ควรระวังอยู่นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับเป็น อัศวินดาบนะครับเรื่องของการเดินทางนะครับวันนี้ยังมีส่วนที่จะต้องจัดการปัญหาสะสางปัญหาอยู่ด้วยนะครับแม้ว่าจะมีงานงานบางทีก็จะมาพร้อมกับเรื่องต้องแก้ไขต้องสะสางเร่งด่วนอยู่ด้วยนะครับบางคนย้ายที่ทำงานนะครับเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเดินทางนะครับวันนี้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นราชาดาบนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับแก้ไขปัญหาเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้แต่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ชาววันศุกร์ยังดูแลได้แก้ไขได้ขอให้มีเหตุมีผลนะครับนี่คืออยู่ในเหตุการณ์ที่ควบคุมได้นะครับไม่เกินเลยจนเกินไปนะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะหงุดหงิดหรือไม่ก็เกิดความรู้สึกไม่ดีบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีเหตุผลมีสติแล้วท่านจะผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่ควรระวังนะครับยังมีเขาเรียกว่ายังมีใครบางคนที่จะมาส่งผลกระทบสร้างความเสียหายสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้กับท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่องานเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางว่าระมัดระวังด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีนะครับส่วนที่ดีคือดีได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานการเงินความรักทุกอย่างดำเนินการไปได้ดีเยี่ยมนะครับมีงานมีเงินมีความรักเข้ามามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหายังมีปัญหาแก้ไขตรงนั้นตรงนี้การเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานปัญหาต้องเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องควบคุมให้ได้เหล่านี้นะครับรวมทั้งคนบางคนก็อาจจะมี มาเข้ามาสร้างปัญหาให้กับท่านทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจเสียหายตรงนั้นตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องของบุญกุศลด้วยบุญธรรมกรรมแต่งด้วยแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมแล้ววันนี้ชาววันศุกร์นะครับจะได้รับผลของบุญของกุศลในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นแนวทางชีวิตนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้บรรยากาศชีวิตดีขึ้นคลี่คลายปัญหาได้ก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือบุคลิกภาพความเข้มแข็งความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิตมาครบนะครับวันนี้ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ชาววันเสาร์จะต้องนำมาใช้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขแก้ปัญหาตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับอนาคตที่จะมีความสดใสรออยู่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของการคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหานะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้อาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างงานใหม่แก้ไขปัญหาทำได้ดีด้วยครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือเหรียญนะครับลูกหลานบริวารก็จะเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหกดาบหกดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับมีโอกาสดีวันนี้นะครับท่านที่รู้สึกว่ามีปัญหามาตลอดวันนี้ท่านจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆมีแนวโน้มที่ท่านจะผ่านอุปสรรคแล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับมองเห็นฟังมีความหวังมีประกายสดใสขึ้นมานะครับผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องของการงานบางคนย้ายงานบางคนรองานได้งานทำบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับนี่คือโอกาสในการที่จะคลี่คลายปัญหาหรือไม่ก็งานมีปัญหาก็คลี่คลายได้เรื่องของการเงินก็มีโอกาสแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายรับมีเงินหมุนเข้ามานะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็ปรับอารมณ์ได้ปรับความเข้าใจกันได้และก็มีบรรยากาศใหม่ๆในเรื่องของความรักนะครับสุขภาพก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะแก้ไขดูแลสุขภาพให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นสตาร์สตาร์ก็สอดคล้องกันนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้รับโอกาสใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆจะเริ่มหมุนเข้ามาอะไรที่ไม่ดีก็จะถ่ายเทหมุนผ่านออกไปนะครับกลายเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วก็พบกับโอกาสใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนต้องอาศัยประสบการณ์ชีวิตพัฒนาตัวเองแก้ไขปัญหาต่างๆได้เรียนรู้มั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นและก็มีโอกาสคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ดีถูกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตจะดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันเสาร์วันนี้จะต้องเป็น คนที่มากมากด้วยความรู้ประสบการณ์และก็เพิ่มโอกาสตัวเองได้ดีเยี่ยมเป็นผู้นำได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีด้วยนะครับและก็มีโอกาสดี โอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาสิ่งดีๆก็จะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับพบกับความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ